อ้อนเอาอะไร ฮะ อ้อนเอาอะไรคะ เฮ้ย กุ๊ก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  กล้วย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  กล้วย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  กล้วยจ้า กล้วยกล้วยจ้า กล้วยกล้วยจ้า ได้ยินว่ากล้วยกล้วยจ้านะคะ เด็กอ้อนมากินกล้วยนะคะเนี่ย กล้วยกล้วยจ้า เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมีเด็กอยากกินกล้วยแล้ว สวัสดีจ้า กล้วยกล้วยจ้าสวัสดีจ้าบ้านสูง จ้าสวย คิดว่าแต่จะได้กินกล้วยนะคะกล้วยหมดนะคะคุณแม่กล้วยไม่สุกเลยวันนี้ กล้วยจ้า ทำอะไรอย่างนั้นนะ มีเด็กมาอ้อนจะกินกล้วยแต่เช้าเลยแม่จะไปหากล้วยที่ไหนเนาะกล้วยไม่สุกเนาะ กล้วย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  อะกล้วยกล้วยกล้วย เด็กอ้วนมาอ้อนกินกล้วย